สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะครับ นักข่าวฟุตบอลไทย ความเคลื่อนไหวทัพนักเตะฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ หลังเสร็จสิ้นภารกิจอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สอง นัดนะครับ โดยทีมชาติไทยลงเล่นนัดแรกนะฮะ แพ้กับซีเรีย หนึ่งประตูต่อสามนะครับ โดยไทยได้ประตูตีเสมอจากสุพนัทเหมือนตานะครับ ก่อนที่จากนั้นจะลงเล่นนัดที่สอง พบกับทีมชาติ ยู เอ อี นะฮะ โดยไทยแล้วก็แพ้กับ ยู เอ อี ไปศูนย์ประตูต่อสองด้วยกันนะครับ โดยรายการนี้ทางโค้ชมาโนโพกิ้งนะครับ ก็ได้มีการส่งนักเตะหน้าใหม่ลงเล่นหลายคนเลยนะครับ อย่างเช่นชานุกูลกำรินนะครับ หนึ่งในนักเตะดาวรุ่งของไทยจากสโมสรโปลิศเทโรนะครับ เรียกติดธงติดทีมชาติไทยชุดนี้เช่นเดียวกัน เป็นหนึ่งในนักเตะที่ต้องบอกว่ามีอนาคตดีมีแววดีเลยทีเดียวนะฮะ เป็นนักเตะที่ยิงไกลนะครับ มีคุณสมบัติการเป็นนักเตะกองกลางที่ค่อนข้างครบเครื่องคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับทางชานุกูลกำรินนะฮะ โดยชานุกูลกำรินนะครับ ก็ได้สัมภาษณ์เปิดเผยถึงความรู้สึกนะครับ ที่ได้ติดทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเจ้าตัวด้วยนะครับ ในการเดินทางไปร่วมฝึกซ้อมและร่วมแข่งขันกับทาง รุ่นพี่ทีมชาติไทยหลายๆคนนะครับ อย่างเช่นชนาธิปสงกสินธีราทรบุญมาทัน สุภโชคสารชาติเป็นต้นนะครับ รู้สึกภูมิใจและดีใจครับที่ได้เล่นให้กับทีมชาติไทยเป็นครั้งแรก แค่นี้ตนก็ได้ประสบการณ์และคำแนะนำดีๆจากพวกพี่ๆนะครับ ในเรื่องของความเข้าใจเกมและวิธีการเล่น จากนี้คงต้องกลับไปทำงานหนักและเล่นในสโมสรให้สม่ำเสมอ ทำผลงานให้ดี เพื่อที่จะกลับมาติดทีมชาติไทยต่อไปครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ช่วย support ทั้งทีมชาติไทยและตัวผมก็ขอขอบคุณแฟนบอลมากๆที่เข้ามาเชียร์พวกเรา รวมถึงเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่างมากนะครับสำหรับทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ ก็จะมีโปรแกรมแข่งขันในรายการใหญ่ๆเลยนะฮะ อย่างเช่นฟุตบอลคิงคัพนะครับ ฟุตบอล โลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย รวมถึงทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพนะครับ ที่ก็จะมีขึ้นในช่วงต้นปีหน้านะครับ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หรือปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะมีการจับสลากนะฮะ ฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ก็มาติดตามกันว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่ของโค้ชมาโนโพกิ้ง จะ จับสลากอยู่กลุ่มไหนเจอกับใครนะครับ ในรายการฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคย ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ สวัสดีครับ